สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ในเกมวันพีช Epic เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไล่รีวิวตัวละคร 15 ดาวให้มันครบเนาะก็ตอนนี้ยังไม่ครบนะครับผมวันนี้ก็ถึงคิวของฟูจิโทระนะครับก็เป็นตัวละครรูปหมัดนั่นเองครับผมก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่อยู่ในหมวดของรูปหมัดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูตัวละครทั้งหมดครับรูปหมัดที่ผมยังไม่ทำตอนนี้จะเหลือฟูจิโทระก็คือเราทำคลิปนี้นะครับผมส่วนรูปที่เป็นสีเขียวก็จะเหลือแฟรงกี้กับทัฟก้ารอที่2ตัวเลยเหรอครับผมรูปปีกหมดแล้วนะครับผมรูปหัวใจหลังหัวใจก็เหลือทั้งเอเนลมาเจลแลนก็น่าจะเหลือด้วยเนาะก็ ธาตุสีทองแฮนค็อกกับเซนโงคุเหมือนจะยังไม่ได้ทำนะครับผมก็ยังไงตัวละครตัวที่แบบเคยทำไปแล้วก็สามารถไล่ย้อนหลังดูในช่องของผมได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับมาดูฟูจิโทระกันนะครับผมฟูจินี้ก็เป็นตัวละครที่เราต้องเล่นเป็นสาย critical เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขอไปยืมของจากโซโลก่อนครับผม ถอดสิโอเคครับถอดของโซโลมาให้กับฟูจิหน่อย ส่วนโซโลก็ใส่อันนี้ไว้ก่อนครับก็ฟูจิโทระนะครับผมเป็นตัวละครที่เราต้องเล่นเป็น item ที่เป็น critical เท่านั้นนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟูจิมันจะเป็นตัวละครที่เวลาที่ฝั่งตรงข้ามตายหรือว่าเพื่อนตายมันจะมีแบบเพิ่มความแรงของ skill damage นะครับผมมีทั้งเพิ่ม critical ด้วยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนดีครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ skill ใช้งานนะครับผมจะสร้างความเสียหายนะครับ136 พลังโจมตีนะครับผมและก็จะทำการแบบเผาไหม้ 65% นะครับผมตอนจบแต่ละรอบสำหรับ skill หนึ่งนี้ตอนที่แบบฟูจิโทระปล่อย skill ไปแล้วนะครับจะเพิ่มให้ตัวเอง 10% damage critical และก็ 10% พลังโจมตีด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแบบปล่อย skill ไปแล้วก็จะแรงด้วยแต่ว่าส่วนมากเราก็เน้นแบบเอาเพื่อนไปตายแล้วปล่อยรอบนั้นตุ้มทีเดียวก็น่าจะหายครับถ้าไม่หายก็เป็นเรื่องแล้วครับผมอาจจะทำให้เรานั้นแพ้ได้นะครับ skill 2ครับเป็น skill ติดตัวครับผมเมื่อเพื่อนร่วมทีมตายครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง 25% แล้วก็ 30% damage skill นะครับก็สมมติเราใส่ตัวตายเกิดมันก็จะนับเป็น 2 ครั้งนะครับสมมติว่าผมใส่คู่ซันไปคู่ซันตายตัวแรกครับฟูจิก็จะเพิ่มพลังโจมตี 25 และก็ damage ขึ้นอีก 30% ครับแล้วก็คู่ซันทีมเราก็เกิดมาใหม่พ่อตายอีกก็จะนับไปอีกนะครับผมทำให้1ตัวละครนั้นที่มีตายเกิดฟูจิจะได้2 stack เลยนะครับผมถ้าเราใส่ 5 ตัวจะได้ทั้งหมด 10 buff ครับผมรวมแล้ว damage skill ก็จะเพิ่มมา 300% ครับพลังโจมตีขึ้นอีก 250% นะครับผมก็โหแรงสุดๆเลยนะ 300% skill damage คือ skill แรง3เท่าครับผมสมมติ damage 200,000 นี้ก็คูณ 3 เข้าไปเป็น 600,000 นะครับผมอันนี้คือ damage skill นะครับผมยิ่งถ้าติด critical ก็จะเอาไปคูณตอน critical ขึ้นไปอีกแต่ทำให้แบบแรงมากๆนะครับ skill 3ก็เป็น skill ติดตัวนะครับผมแล้วก็ถ้าแบบถ้าฝั่งตรงข้ามตายครับจะเพิ่มให้ตัวเองทันที 20% critical นะครับผมแล้วก็20ไอ้30% damage critical นะครับก็คือ damage แรงขึ้นตอนติดครินั่นเองครับทั้งโอกาสติดคริแล้วก็ทั้งติดคริแรงขึ้นครับเมื่อฝั่งเราตายก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ damage skill ครับผมหอแบบไม่ว่าจะฝั่งไหนตายก็ฟูจิเก่งขึ้นนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่แบบใครตายก็แล้วแต่นะครับผมมันจะเก่งขึ้น ส่วน skill สุดท้ายครับจะเป็น skill ติดตัวเหมือนเดิมครับผมเพิ่มตัวเอง 40%เลือดครับ 20%พลังโจมตีแล้วก็ damage skill 37.5%นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นสาย damage เท่านั้นครับเล่นแทงก็ไม่ได้เล่นสาย damage โดยตรงก็ไม่ได้นะครับผมต้องเป็นสาย critical เท่านั้นสำหรับฟูจิโทระนะครับผมชุดก็เลยเป็นชุดตรงสายครับหินก็จะเป็นหินอันเดียวเลยนะครับผมก็คือหิน critical ใส่หินอื่นไม่ได้นะครับมันจะไม่แรงเท่าหิน critical นี้นะครับผมส่วน อาวุธครับผมถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องแบบจะปล่อย skill ทีเดียวตายแบบ ถ้าแบบทีม 15 ดาวสูสีกันก็ใส่เป็นดาบซูซุยก็ได้นะครับผมดาบซูซุยจะปล่อย skill แรงกว่าดาบของหนวดขาวครับแต่ดาบของหนวดขาวจะให้เรื่องแบบคิดไอโอกาสติด critical เพิ่มไปอีกนะครับผมแล้วก็ติดคริแรงขึ้นครับแต่ว่าตีปกติก็จะแรงด้วย แต่ว่าแบบมันจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือ เวลาที่แบบปล่อย skill อ่ะมันจะเบากว่าดาบซูซุยนะครับผมก็ใครที่จะเล่นดาบแบบสาย skill แบบอยาก skill ทีเดียวให้หายก็ใส่ดาบซูซุยจะดีกว่านะครับแต่ผมจะใส่ดาบหนวดขาว ผมว่ามันจะไม่ติดครินั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าดาบหนวดขาวมันช่วยเพิ่มแบบโอกาสติดคริให้ด้วยนั่นเองเนาะก็สำหรับฮาคิครับฮาคิของฟูจิครับผมใส่เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้อีกนะครับผมฟูจิต้องใส่เป็นพลังโจมตีเท่านั้นนะครับทุกคนฮาคิที่ 1 ก็ใส่เป็นพลังโจมตี 10%ฮาคิที่ 2 อาจจะใส่เป็นลด damage จากติดคริหรือว่าจากเผาไหม้ก็ได้ครับผมจะใส่ติดคริไว้ เพราะว่าตอนนี้ทั้งโดฟามิงโก้ ต่อยโดฟามิงโก้ปล่อย skill ก็ติดคริแรงนะครับผมทั้งโซโลก็คนยังแบบเล่นอยู่ครับผมก็กลัวในเรื่องของส่วนจุดๆนี้ เพราะว่าสายเผาอ่ะพวกซันจิคนก็เลิกเล่นไปแล้วจะเหลือแค่โอโซฟที่เป็นหลักๆนะครับผมก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ผมเลยใส่เป็นอันแรกแล้วกัน ส่วนอันที่3ครับก็ต้องใส่ลบ buff นะครับผมใส่เป็นพลังโจมตีนี้ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงของตัวเองนะสมมติว่ามันติด stun ของไอตัวโดฟามิงโกอย่างนี้คือจบเลยนะครับผมไม่ได้ปล่อย skill แต่ว่าถ้าเราเอาฮาคิที่3อันสุดท้ายไป เวลาที่แบบโดน stun ก็จบรอบปุ๊บมันจะมีโอกาสลบ buff นะครับผมก็คือจะหาย stun สามารถปล่อย skill ได้นั่นเองครับฮาคิที่ 4 ก็เป็นพลังโจมตีนะครับผมนี่ใส่โจมตีอย่างเดียวครับผม ส่วนฮาคิสุดท้ายครับเราต้องใส่เป็นตีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ารอบแรกมันอาจจะตายได้ฟูจิเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะบางอยู่นะครับ damage ก็น้อย มันจะเก่งก็ต่อเมื่อเพื่อนตายเท่านั้นนะครับผมถ้าเพื่อนไม่ตายคือจบเลยดูขนาดผมอัด damage ไปแค่เลเวล80 เองนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่เล่นอยู่แล้ว ผมจะมาปั้นเพื่อรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมแล้วก็รหัสนี้ไม่ได้เป็นรหัสของผมด้วยนะครับทุกคนเป็นรหัสของคุณนายและคนนี้เลย ที่เขาแบบช่วยสนับสนุนโดยการหาตัวละครมาทำให้ผมแบบได้มารีวิวมาทำได้มาแบบทำให้ทุกคนดูได้เร็วขึ้นนะครับผมถ้าเป็นแค่ผมคนเดียวก็น่าจะต้องใช้ระยะเวลาเยอะนะครับผมมีพี่เขามาช่วยก็ ย่นระยะเวลาได้มากๆเลยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการโจมตีของฟูจิทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าฟูจิโทระตอนลงสนามรบอ่ะมันจะเก่งหรือว่าโกงจริงๆหรือเปล่านะครับผมก็ฟูจินี้ผมลืมพาทุกคนดู stat รวมก็ฟูจิการสุ่มหาก็สุ่มหาจากบาร์ที่เป็นรูปหมัดนะครับผมก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะเพราะว่าส่วนมากคนที่มาดูก็น่าจะเป็นผู้เล่นเดิมแล้วนะครับถ้าผู้เล่นใหม่ก็ไม่แนะนำให้ปั้นตัวนี้นะครับผมแต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอดูตอนเข้าไปโจมตีก็ได้ครับพลังโจมตีดูอัดอย่างเยอะได้แค่ 300,000นะครับทุกคนแต่ว่ามี critical กับ skill damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยดูเป็นแรงนั่นเองนะครับเลือดได้แค่5 ล้าน 7ครับพลังป้องกัน 2,000 ความเร็ว 1465 ครับ speed ก็น้อยครับผมข้อเสียมากๆเลยนะ damage น้อย speed น้อยครับผมคือเพื่อนไม่ตายก็ไม่เก่งเลยครับผมมันเลยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแบบเคยแนะนำตั้งแต่ตอนเกมเปิดใหม่ๆแล้วว่าฟูจิก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบปั้นในระยะยาวนี้ไม่ได้นะครับผมมันเก่งแค่ตอนแรกๆดาวไม่เยอะนี้ก็เก่งมากครับแต่ทุกวันนี้ก็มีตัวที่เป็นแบบมันแพ้ทางมาเยอะไม่ว่าจะเป็นแครอทเอยแบบเพิ่มพลังป้องกันเยอะหรือเจอโล่ของชอปเปอร์เข้าไปนี้ก็จบเลยครับ skill ไม่เข้าเลยนั่นเองเจอฟูจิเจอไอตัวของโดฟาเกาทีนี้ก็มีโอกาสหายเหมือนกันนะครับผมถ้าจะเล่นฟูจิก็แนะนำไปเล่นตัวที่เป็นมันโก้มาใบดีกว่านะครับผมก็เป็นสายคีที่แรงหรือว่าจะเป็นพวกซาโบอย่างนี้ก็พ่น skill แรงเหมือนกันนะครับผมโดยที่เพื่อนไม่ต้องตายนั่นเองเนาะแม่นยำ 0% ครับบล็อก 0% มาต่อกันที่ skill นะครับผม skill ความเสียหาย 59.5 ก็ถือว่าเป็น 60% ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม critical 66 ครับบวกกับเรือก็จะเป็นแค่ 86 ไม่แน่ใจว่าจะติดทุกครั้งหรือเปล่านะทำไมน้อยจังวะเนี่ยก็ถึงความเสียหายถึงชีวิตนะครับผม cri damage ก็ 128% ก็นอกนั้นก็ภูมิคุ้มกัน 10 ครับลดความเสียหายไม่มีความเสียหายจริง0ครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับฟูจิเราเดี๋ยวเราไปดูการโจมตีในเกมกันว่ามันจะโจมตีเป็นยังไงนะครับทุกคนไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ อาหามาครับผมผมจะทำการเล่นเป็นทีมตายเกิด4ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพลังฟูจิจะแรงแค่ไหนนะครับผมนี่คือเรามาตายล่อสังเกตบนหัวขึ้นมา1 buff แล้วนะครับผมตายอีกปั๊บขึ้นมา2ครับแล้วก็เกิดมาใหม่ด้วยเกิดมาใหม่ตายไปอีกก็นับ buff ไปอีกนะครับทุกคนก็จะเป็นถือเป็นแบบว่าแรงมากๆเลยดูนี่ปั๊บ3 buff แล้วครับผม จะยังไงครับจะได้กี่ buff ตีไปอีก4 buff แล้วครับตอนนี้ ขอแค่ตอนนี้4 buff skill damage ก็ 120% แล้วนะครับผม5 buff ครับแค่นี้ก็แรงสุดๆแรงสุดๆแล้วครับผมคีโอ้โหหายครับเป็นประมาณนี้การเล่นของฟูจินะครับผมอันนี้ก็เล่นตีทีมที่เป็น15ดาวเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าผมตีทีมที่ไม่มีฟูจินะครับเฮ้ยที่ไม่มีโดฟาดิผมเป็นอะไรกับฟูจิวะเนี่ยก็คือถ้าผมไปตีทีมที่มีโดฟาก็ลำบากครับทุกคนเอาง่ายๆว่าโดน stun โดนสวนกลับมาตายได้นะครับผมก็เลยไม่แนะนำอันนี้ลองตีแบบดึง damage มันออกมาให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมว่ามันออก damage มันต้องเล่นเป็นเซตประมาณนี้ถ้าเราเล่นเป็นพวกแครอทชอปเปอร์ก็น่าจะลำบากครับเพราะว่ามันแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นถ้าเพื่อนไม่ตายครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนตายมันก็ไม่ได้แบกได้ขนาดนั้นนะครับทุกคนเจอฟูจิเจอโดฟาสิผมเป็นอะไรกับฟูจิวะเนี่ยเจอโดฟาเกาไปเจออะไรก็หายง่ายครับนี่ดูตอนนี้ buff เท่าไหร่แล้ว6แล้วอะครับผมหูรอบนี้น่าจะ buff สุดๆนะครับทุกคนนี่8 buff เรียบร้อย น่าจะทะลุ 100 ล้านนะครับ8 buff 15 ดาวก็ไม่รอดหรอกครับผมแต่โอกาสที่จะทำได้อย่างนี้น้อยนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนเขามีโดฟามิโก้กันหมดแล้วนี่ดูหาย ก็ สุดๆครับถ้าดาวน้อยปั้นได้นะครับผมแต่ว่าถ้าดาวเยอะผมไม่แนะนำเลยนะไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยโห139 ล้านอยู่ตีบอสก็ไม่ได้นะครับทุกคนเป็นตัวละครที่แบบพอจะตีได้แค่ตีคนนะครับแต่ตีเถาวันนี้ก็เอาไปเลี้ยงเถาวันได้นะเพราะว่าแบบให้ทีมเราตายแล้วมันจะ skill แรงกันเองดูพอมาเล่นทีมที่เป็นเจอกับโดฟาหน่อยแต่ว่าโดฟาเขาไม่สุดไงพอมาเจอทีมที่เป็นของเราใส่เป็นตัวละครที่พอจะมี damage อย่างนี้ฟูจิมันจะ drop ไปเลยนะครับผมตูมนี่พอเพื่อนไม่ตายก็จะเบาครับผมเอาง่ายๆว่าเราต้องเล่นเป็น step ประมาณว่าให้เพื่อนตายแต่มันไม่ได้เก่งแล้วนะครับทุกคนก็เลยเป็นตัวละครที่ไม่แนะนำผมก็เอามาปั้นคร่าวๆให้ทุกคนได้รับชมแล้วกันเนาะส่วนตัวต่อไปครับใครอยากดูตัวไหนสามารถขอเข้ามาได้นะครับตัวที่ผมยังไม่ทำก็ตอนนี้น่าจะมีเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับทุกคนจะพยายามทำเป็น15ดาวทั้งหมดโยนทิ้งไว้ในช่องให้ทุกคนมารับชมกันนะครับผมว่าตัวละครไหนควรใส่ฮาคิเป็นประมาณไหนนะครับอาจจะทำให้เป็นแบบข้อมูลเพิ่มเติมให้กับใครหลายๆคนเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะก็ประมาณนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่าความคิดเห็นของผมเองนะครับผมได้ทำ15ดาวขึ้นมานี้ก็อาจจะไม่ตรงกับใครหลายๆคนนะครับผมก็เป็นแค่ความคิดของผมก็สามารถเอาไปเล่นตามหรือว่าเอาไปพิจารณาอีกทีนึงนะครับผมอาจจะไม่ต้องตามผม 100% ก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้จัดแบบเก่ง 100% ที่จะชนะทุกคนได้นะครับยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับผมยังไงก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับทุกคนในการที่จะเล่นของแต่ละสายสามารถมารับชมในช่องได้เนาะตูมดูโดนลูฟี่ต่อยทีหนึ่งฟูจิผมเกือบหลับเรียบร้อยก็อันนี้คือข้อเสียครับตัวละครมันเปราะบางด้วยนะครับผมเล่นทีมอย่างนี้ก็ไม่ไหวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ มาอัพโดน damage หน่อย ใน 33 ก็ไม่ได้แรงนะคู่ซันเราไม่ได้เน้นก็ยัง 23 ครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปหน้าอยากดูตัวไหนขอเข้ามาได้มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนมีอะไรก็มาสอบถามพูดคุยมาเสนอแนะข้อมูลอะไรต่างๆก็ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ